วิธีการดาวน์โหลดส่วนเสริมหรือว่า Extension นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้มาที่คำว่าแอปตรงนี้ แล้วก็ให้มาที่คำว่าเครื่องมือการตลาด 25 ฟังก์ชัน เสร็จแล้วให้เรากดดาวน์โหลด Extension ตรงนี้มาได้เลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดจนกว่าจะเสร็จนะครับ พอเรามาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วเนี่ย เราก็กดแตกไฟล์ได้เลยนะครับ เช่น เราก็จะได้ไฟล์ตัว Extension ที่เราแตกไฟล์มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่คำว่าส่วนเสริมตรงนี้ แล้วก็กดมาที่คำว่า manage Extension ตรงนี้ โอเค พอเรามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ให้เราอันดับแรกเนี่ย developer mode เนี่ย มันจะยังไม่เปิดอยู่นะครับ ก็ให้เราเปิด developer mode ไว้ก่อน แล้วเราก็มากดที่คำว่า load unpack ตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่ไฟล์ที่เราแตกไว้ก็คือไฟล์นี้เนาะ กด double click เข้าไป แล้วก็ double click เข้าไปครั้งหนึ่ง ให้มันอยู่หน้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า select folder นี่ เสร็จแล้ว Extension เนี่ย มันก็จะโหลดมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วฮะ ถ้าเราลองสังเกตเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วเรียบร้อย ก็กด pin ไว้เลย เพื่อที่เราจะได้ใช้งาน ทีนี้เราก็กดมากลับมาที่หน้านี้ครับ กดเปิดแอป แจ้งข้อมูล อันนี้ก็กดรับทราบได้เลย เสร็จแล้วพอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ย สองอย่างเนี้ยมันจะปิดอยู่ ก็ให้เรากดที่คำว่า เนี่ยครับ คลิกตรงนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รีโหลดใหม่ก็ได้ อันเนี้ยมันก็จะพร้อมใช้งานแล้ว เสร็จแล้วตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ย เราก็เอาคีย์ตรงเมื่อกี้ครับมาใส่ ก็กดคัดลอกเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ copy เสร็จแล้วก็เอามาวาง เรียบร้อยครับผม ส่วนทางนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งระบบ Extension นะครับผม นี่ฮะ ก็กดดูแบบเลือกใช้งานฟังก์ชันที่อยากจะใช้ได้เลย ประมาณนี้ครับ